เขาบอกว่าจ่ายแค่ครั้งเดียว ก้อนเดียว ครั้งเดียวจบ นะคะ เราสามารถสร้างธุรกิจได้เลยกับยอดเงินนี้ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ที่จะ สมัครเข้าไป ทีนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ก้อนเดียวจ่ายไป 250,000 เสร็จแล้วเนี่ยพอได้เข้ามาแล้วอะค่ะ มันไม่จบ มันไม่ได้จบแค่ที่เขาบอกว่าก้อนเดียวคือ 250,000 สิ่งที่เราจะได้รายชื่อ เราต้องรวม ad กับเขาคือเขาเรียกการรวม ad การซื้อคิวนะคะ มียอดช่วงที่แอนเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นยอด 5,000 ถึง 10,000 บาทเลยนะคะ 5,000 เนี่ยเขาก็ไม่ได้การันตีคือ 5,000 เนี่ยอาจจะได้ 1 รายชื่อหรือ 2 รายชื่อ เขาจะบอกเราว่า ต้องมีรายชื่อให้ได้ถึง 30 รายชื่อ แต่เราลงยอดแค่คิวเดียวเนี่ยคือ 5,000 มันก็ได้แค่ 2 รายชื่ออะเต็มที่เขาให้ 2 รายชื่อ ตกรายชื่อละ 2,500 บาท เราก็ได้แค่นี้เขาก็บอกคือมันก็ไม่ได้ไงคือ เขาพิสูจน์มาแล้วว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องมี 30 รายชื่อคุณถึงจะได้1 dealer 30 รายชื่อจะมีคนที่มาสมัคร dealer กับคุณ 1 คน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ ถ้าคุณจะมี dealer เข้ามาได้คุณต้องมี 30 รายชื่อ เราก็ต้องซื้อคิวการลง ad ที่เยอะมากขึ้นเนี่ยค่ะตรงนี้คือมันไม่จบแต่ละเดือนแต่ละเดือนต้องคอยหาเงิน อย่างแอนก็ไม่ใช่คนที่มีเงินอะไร ก็จะพยายามหาเงิน10,000 10,000ทุกเดือนทุกเดือนเพื่อที่จะมาลง ad ตรงนี้
โอ้โห
มันก็เลยทำให้เราแบบ คือแรกๆเราก็มีเงินเก็บ เรามีเงินเก็บของเราอยู่ แล้วก็ขายของได้บางส่วนเขาก็จะบอกเขาจะสอนเราว่า ขายของถ้าสมมติเราเป็นหนี้อ่ะขายของอ่ะอย่าเพิ่งเอาเงินไปใช้หนี้ ให้เอาเงินมาลง ad ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเหมือน
อย่าเพิ่งขายของอย่าเพิ่งเอาเงินไปใช้หนี้เอามาลง ad ก่อน
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เขาจะแนะนำว่าเราอ่ะควรที่จะเป็นหนี้ไว้เราไม่ควรที่จะใช้หนี้ให้หมด
เวรกรรม
เพราะถ้าเราเป็นหนี้อ่ะแล้วมันจะทำให้เราขยันทำงาน เราจะพยายามขวนขวายเพื่อจะหาเงินมาใช้หนี้
พี่ถามนิดเดียว